ค่ะ ส่วนหุ้นก็ตามแบบที่คุณอ๋อง BLAND ซื้อลงทุนนะคะ
เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นเนี้นะซื้อได้เลยคือคือคือ BLAND ซื้อได้เลยตอนเนี้ย
โอ้โห คุณอ๋องเก่งเนาะ กล้า
ทำไมพี่เอ้า
กล้าซื้อ BLAND ไม่กลัว
กล้าพี่ ไม่กลัวเออไม่กลัวหรอกพี่ ซื้อได้ตัวเนี้ย ครับ
จริงอะ แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้น
อืม
stop loss ตรงไหนบอกมา
จะต้องล้อใช่ไหม
ใช่ใช่เผื่อขาดเผื่อเหลือไปเห็นตลาดไม่ค่อยดีอะ
ได้ครับผม ก็เดี๋ยวผมวัดนะ คื
<laughs> เดี๋ยวผมมา
อถ้า ถ้าเกิดว่า เป็นระลอกการปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าสอง แล้วขึ้นมาทำไฮที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดห้า เนี่ย อันนี้อาจจะเป็น impulse ระลอกแรกที่ขึ้นมาครบถ้าขึ้นย่อยพอดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการชะลอตัวลงก็แตกนะ อืม ซึ่งแนวรับแรกเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสาม หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ แล้วเต็มที่เลยคือไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งจุดหกห้า บาท
ไม่ควรต่ำนะ ถ้าโดนทุบลงมานะ
ใช่ ใช่ครับ หนึ่งจุด หกห้า บาท มิควรต่ำกว่า
ไม่ควรหลุด หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกห้า
ค่ะ ครับผม
อืม เพราะว่าแหมเนาะ เราก็ไม่รู้อะนะ
ใช่ใช่ครับเออก็ไม่มีอะไรจริงแท้หรอกก็ก็ถูกครับ ควรจะกำหนดจุด cut loss ก่อนเข้า trading หรือเข้าซื้อหุ้นทุกตัวต่างๆนะครับ
อืม
ควรจะมีจุดหนีก่อนนะความจริงต้องหาจุด หนีก่อนจะหาแนวต้านด้วยซ้ำไปนะ
อืม อืม อืม
ครับผม
อืม อ่ะ ได้ อันนี้ของ BLAND เป็น เป็น เป็นช่วงอะไร ถ้าเป็น Elliott Wave ค่ะ คุณอ๋องคะ
ใช่เป็น impulse เลยพี่ตอนเนี้ยเพิ่งเริ่มขึ้นหนึ่งของ
อ๋อเป็น
impulse
อ๋อ เป็นอิมขาขึ้นนะ
ใช่ครับอ่า
อิมเพาของอะไรห้า
ขาขึ้นแล้วถ้า
ห้าของหนึ่งป่ะจ๊ะ ห้าของหนึ่ง
ผมมองเป็นผมมองเป็นขา C ก่อนที่ เอ บี ซี แบบแบบมองแบบ conservative คือพื้นตัวเป็น เอ บี ซี
rebound
เอ่อ rebound ขา C มีห้าขึ้นใช่ไหมพี่ ตอนนี้อยู่ในจบจบหนึ่ง
นะ
impulse ไปละพักสองก็ขึ้นสาม
แนวต้านเท่าไหร่ฮะ รอบนี้ อินเพา
รอบนี้ให้พี่น่าจะเห็นสองบาท
ก็ตามที่มองไว้
เลขสอง
ตอนแรกเลยนะที่เข้าตอนแรก
ครับ ใช่ความจริงมองความจริงมอง หนึ่งจุดแปดห้า ไงแล้วมันถึงแล้วไงมันถึงช็อตแรกไงที่มอง หนึ่งจุดแปดห้า เป๊ะเลยเนี่ย อืมก็เลยลงมาก็ไม่แปลกนะมันยังไม่ผิดจากที่มองไว้อะครับ
อืม
อืมครับลงมา โชะเดะแนวต้าน หนึ่งจุดแปดห้า ฟรีแล้วก็ย่อตัวเพราะฉะนั้น ผมก็เท่ากับผมไม่ได้มองผิดนะในในหุ้นตัวเนี้ยการอัปเดตรอบขึ้นก็ยังมองไม่ผิด เพราะมันขึ้นลงตามที่ผมมองเป๊ะเลย
อืม
อืมครับ
ลงตามแนวที่คุณอ๋องพูดเป๊ะเลยนะ
ใช่แต่ว่าผมเนี่ยนับถูกอยู่ตัวเนี้ย
อืมค่ะ
ครับ
ได้ได้ค่ะคุณอ๋องก็ตอนนี้ตลาดก็ยังยืนย่อๆอยู่นะฮะ
ครับ อืมครับผม
อืมอืมอืมอ่ะ
ฮะ
โอเคขอบพระคุณนะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็นข้อมูลนะคะของคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติถึงพูดการลงทุนตลาดหุ้นไทยในรอบนี้นะคะแนวรับที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะที่คุณเอกภาวินพูดถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้าน หนึ่งสี่เจ็ดห้า หนึ่งสี่ห้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งสี่สามระดับเลยนะคะแตะระดับแนวรับแล้วก็เด้งเด้งแล้วก็หลุดเด้งก็หลุดหรือเปล่านะคะเราก็ต้องดูนะคะในรอบจังหวะนี้นะคะตอนนี้ตลาดก็ขึ้นมายืนที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง จุดนะคะก็ตบๆขึ้นมาแล้วนะคะหลังจากที่วูบไปประมาณ ยี่สิบ จุดนั่นเองนะคะค่ะเราต่อเนื่องกันในช่วงนี้นะคะกับคุณประกิตศิริวัฒนเกตนะคะทางด้าน <coughs> ติดคอค่ะ <laughs> ตลาดตกติดคอแล้วล่ะ กับคุณประกิตศิริวัฒนเกตผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะซึ่งข้อมูลตอนนี้เองกสิกรไทยให้ถือ short อยู่สำหรับคุณประกิตที่ระดับ เก้าเจ็ดเจ็ด นะคะไม่ทราบว่าตอนนี้นะคะในส่วนของ เก้าเจ็ดเจ็ด ที่ถือ short อยู่นะคะยังถือข้ามไปสัปดาห์หน้ากันหรือเปล่ากับแนวทางที่มองกันไว้นะอึดถึดนะฮะ